สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวสามัคคีกับสามัคคี วี ไอ พี นะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน หกห้า เนาะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาวสามัคคีตัวเด่นก็คือ สี่ กับ เจ็ด หก กับ เก้า นะ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่หก สี่เจ็ด สี่เก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเก้า นะ หรือจะจับคู่เอาง่ายๆสั้นๆเนาะ สี่เจ็ด สี่หก สี่เก้า เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดเก้า เก้าสี่ เก้าหก เก้าเจ็ด เนาะ สามตัวก็แปดหกสี่ หกเก้าแปด เก้าสี่เจ็ด สาม สามเก้าเจ็ด เก้าเจ็ดหนึ่ง เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ หกสี่เจ็ด หรือจะจับเอาใหม่ก็ได้นะ ต่อไปสามัคคี วี ไอ พี ห้ากับแปด หกกับเก้า หกกับเก้ามาเหมือนกันต่างกันสี่กับเจ็ด ห้ากับแปดเนาะ เราจับห้ากับแปดให้นะคะ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าหก ห้าแปด ห้าเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดห้า แปดหก แปดเก้า นะ หกเก้าแปด หกห้าแปด เก้าแปดหนึ่ง ห้าเก้าสาม ห้าเก้าเจ็ด อย่าลืมจับซื้อด้วยกันเด้อ ต่างกันแค่สี่กับเจ็ด ห้ากับแปดเนาะ หกกับเก้านี่มาเหมือนกัน อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยเด้อ โชคดีทุกคนค่ะ